วิธีการเช็คประวัติการดูคลิปใน TikTok รีบเช็คก่อน ลบก่อน ก่อนจะเกมนะครับทุกคน สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมนนท์นันทวัฒน์ที่ J Nine Channel นะครับสำหรับใครหลายๆคนนะครับผมที่สงสัยว่าเอ๊ะ TikTok เนี่ยเราสามารถที่จะเช็คประวัติได้หรือเปล่านะครับและถ้าเช็คนะครับผมอ่ารู้แล้วว่าเอ๊ะคนคนนี้แอบไปส่องคนนี้อยู่นะครับผมอ่าแล้วก็เหมือนกับยกตัวอย่างเป็นเรานี่แหละถ้าเราแอบไปส่องคนนั้นคนนี้นั้นอยู่นะครับผมแล้วก็มันมีแบบเออคลิปที่แบบล่อแหลมสักนิดนึงนะครับผมสุ่มเสี่ยงนะฮะเดี๋ยวจะเกมซะก่อนนะครับสามารถที่จะเข้าไปลบและก็ไปเคลียร์อะไรต่างๆได้เลยนะครับทุกคนซึ่งใครที่อยากรู้นะครับก่อนอื่นผมฝากเพื่อนๆเนี่ยทำการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับผมก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเอาไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองครับขั้นตอนการเข้าไปดูนะครับผมไปเช็คประวัติการดูคลิปใน TikTok เนี่ยก็ให้ทุกคนครับทำการกดมาที่หน้าบัญชีตรงนี้เลยนะครับหรือหน้าโปรไฟล์นั่นเองเนาะแล้วก็ให้ทุกคนครับทำการกดที่ขีดสามขีดครับตรงนี้เลยนี่แล้วก็ให้ทุกคนนะครับผมกดมาที่ตรงนี้เลยนะครับผมการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวครับกดไปเลยครับ แล้วก็ให้ทุกคนนะครับผมเลื่อนลงมาครับลงมามันจะเขียนอยู่ครับว่าประวัติการดูนั่นเองครับตรงนี้เลยนะครับ นี่ถ้าสมมติเราดูคลิปอะไรนะครับผมอ่าหรือว่าแอบไปส่องอ่า TikTok ใครนะครับมันจะขึ้นให้ตรงนี้หมดเลยนะครับว่าเราไปดูอ่าวิดีโอไหนมาบ้างนะครับทุกคนซึ่งถ้าแฟนเรามาเห็นเนี่ยงานเข้านะทุกคนนะ <laughs> โอเคครับทุกคน วิธีการลบนะครับทุกคนอ่าการเคลียร์อ่าเก็บหลักฐานในต่างๆเนี่ยก็ให้ทุกคนนะครับทำการกดเลือกตรงนี้นะฮะแล้วก็ทุกคนเลือกคลิปนะครับผมที่ทุกคนว่าเอ๊ะ มันมันมันควรลบอ่ะอ่าคลิปนี้ควรลบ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 นะครับผมอ่าไม่ให้อยู่ไม่เป็นหลักฐานนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยทำการติ๊กอย่างนี้ครับแล้วหลังจากนั้นครับมันจะเขียนอยู่นะครับด้านล่างเขียนว่าล้างนั่นเองครับเรากดล้างไปเลยครับทุกคนนี่ ปึ๊บเมื่อเรากดล้างเสร็จใช่ไหมทุกคน ก็มันก็จะหายไปอย่างนี้เลยนะครับทุกคนอ่าแล้วก็เขาก็เข้ามาเช็คอีกทีหนึ่งคือเราก็ไม่มีประวัติแล้วทุกคนนะอ่าประมาณนี้ครับทุกคนเราก็สามารถจะเข้าไปเช็คนะครับว่าเอ๊ะเราเนี่ยดูใครอยู่บ้างนะครับหรือว่าใครอยากเอาไปเช็คแฟนก็สามารถจะใช้วิธีนี้ได้อีกเช่นเดียวกันนะครับทุกคนโอเคครับสุดท้ายนี้ครับถ้าเพื่อนๆเนี่ยลองแล้วได้ผลเป็นยังไงก็สามารถจะคอมเมนต์บอกกันได้นะครับที่ด้านล่างใต้คลิปเลยสุดท้ายนี้ถ้าเพื่อนๆอยากจะได้มือถือสักเครื่องนึงแนะนำครับตรงมาที่ J nine ทุกสาขาครับหรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ Line J nine Phone Facebook J nine Phone ครับเรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศนั่นเองครับวันนี้เนี่ยผมนนท์นันทวัฒน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
J เก้า J เก้า เรารับประกัน ห้าปีมีเครื่องสำรองให้
เฮ้ยมีรับประกันห้าปีเลยเหรอ มีเครื่องสำรองให้ด้วย
เพราะเราใส่ใจในมาตรฐานและบริการอีกมากมาย